สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องยายแอร์ in Belgium นะคะ วันนี้มีคำถามที่ว่า ที่เราฝรั่งมาหานี่จำเป็นว่าต้องนอนด้วยกันไหม ต้องมีเซ็กไหมนะคะ ฝรั่งมาหาเราเพื่อมามีเซ็กไหม อันนี้ยายแอร์ก็จะโดนถาม หลายคนก็จะถาม แม้แต่ว่าที่มีแฟนฝรั่งเหมือนกัน มีเมียเป็นเมียฝรั่งเหมือนกัน บางคนก็ยังถามกัน แต่อันนั้นเขาจะถามด้วยความสนิท แต่บางคนเขาก็ถามด้วยความอยากรู้ค่ะ เขามาถามที่ว่า ฝรั่งมาหาเนี่ย คนแก่คนเฒ่าก็ชอบถามฝรั่ง คือแบบหยิกแกมหยอกหรือว่าเป็นนินทาอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นว่าคันฝรั่งมานี่มึงไปหาฝรั่งนี่มันต้องมานอนนำมึงเด้ มันต้องมานอนนำสูนล่ะมันต้องนอนนำกันจังซั่นจังซี่เนาะค่ะเนาะก็ตามบ้านนอกผู้เฒ่าผู้แก่จะถามหรือแต่ว่าแม้แต่ว่าเพื่อนฝูงเพื่อนหยังซี่ก็จะถามค่ะ ก็เลยจะมาบอกเล่าว่า ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าเรามีแฟนฝรั่งเนี่ยฝรั่งมาหาเนี่ยมันต้องนอนด้วยกันไหมมันต้องมีเซ็กกันไหมนะคะกับคำถามนี้เนาะอันนี้ก็จะบอกให้ว่า ถ้าสำหรับตัวยายแอร์เองเนาะแอร์ก็จะบอกว่าแม่นหมู่เจ้ามีแฟนคนไทยหมู่เจ้าก็ส่วนมากเราต้องยอมรับนะคะว่าสังคมทุกวันนี้ส่วนมากหมู่เจ้าก็นอนนำกันก่อนถูกบ่ค่ะถูกบ่ยายแอร์เว้าถูกบ่หมู่เจ้าคบกัน ทุกมื้อนี่เป็นแสผู้สาวเป็นสาวที่เฮาเห็นรถไปนำกันซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปนำกันหรือย่างจูงแขนไปที่ว่าเขาทันได้แต่งงานนี่แม้แต่ว่าเป็นดารงดาราอันนี้คนส่วนมากนะคะข่อยเว้าถึงคนส่วนมากเลยเด้บ่รู้ทัวร์จะลงข่อยบ่ <laughs> คนส่วนมากมันก็นอนนำกันก่อนทั้งนั้นล่ะค่ะ แล้วทีนี้มาคิดว่าฝรั่งน่ะเขามาเขาต้องได้นอนนำเด้เขาบ่ได้นอนนำเขาบ่มาอย่าไปคิดจังซั่นค่ะ อันนี้มันขึ้นอยู่กับความพร้อมของเรา เรามีวุฒิภาวะแล้วเนาะเรามีวุฒิภาวะแล้วเราโตแล้ว เราดูแลตัวเองได้ คุณจะนอนหรือไม่นอน มันขึ้นอยู่ที่คุณ มันอยู่ที่เขากับคุณสองคนตกลงกัน คุณชอบกัน คุณก็ไปนอน คุณก็จะไปนอนไปมีเซ็กอะไรกัน มันขึ้นอยู่กับคุณ คุณมีความรับผิดชอบไหม คุณรู้จักป้องกันไหม คุณโตแล้วคุณรู้จักป้องกันสิ ไม่ใช่ว่าคุณปล่อยจับฝรั่ง มันไม่ใช่นะคะ ถ้ารู้จักกัน แล้วอย่างว่า ถ้าเขาจะมาเนี่ย ถ้าเขาจะมาคิดว่ามาเข้ามาเพื่อเซ็ก มาเพื่อเซ็กมานอนกับเราเนี่ย อันนี้แอร์ไม่รู้แต่ของกรณีของยายแอร์เนาะอย่างแฟนค่อยคุยกันมา ที่บอกว่ารู้จักกันมาคุยกันมาที่ว่าต้องไปดูที่ EP 10 11 12นะคะ ที่ว่าจะเริ่มมาเห็นแฟนที่ว่าเจอแฟน ไม่แน่ใจหรือว่าจะ9ต้องย้อนไปดู9 10 11 12ประมาณเนี้ยค่ะ ที่ว่าจะเจอแฟนค่ะ ไปดูว่าตอนที่เจอแฟนที่ยายแอร์ก็จะคุยกันมา ที่เป็นว่าจากสะใภ้จีนสู่สะใภ้เบลเยียมนะคะ ต้องไปดูตรงนั้นแล้วก็ทีนี้ ยายแอร์คบกัน2 เดือนเนาะแล้วแฟนก็ plan มาเขาก็ต้องลางานนั่นนี่เขาต้องลางานเขาต้องจองตั๋วเครื่องบิน book โรงแรม จองตั๋วเครื่องบินนั่นนี่ แล้วทีนี้การที่เราคิดว่า เขาจะเพื่อถ้าว่าแค่จะมานอนกับเรานะแค่จะมานอนกับเรา เขาจำเป็นไหมต้องว่า ฉันต้องเสียเงินค่าเครื่องบินไปกลับเท่าไหร่ ค่าแฟนแย่เวลาเขามาเขาจะชอบนั่ง business เนาะไม่ได้นั่ง first class นั่ง business เขาไม่ได้นั่ง economy ค่าเครื่องบินเขาเท่าไหร่ ค่าโรงแรมเขามาอยู่2 อาทิตย์ ค่าโรงแรมเขา2 อาทิตย์ ค่าโรงแรมเขา2 อาทิตย์เป็นเท่าไหร่เขามาในเขาหมดเป็นแสนนะคะ ค่าโรงแรมเขาค่ากินค่าอยู่ แล้วทีนี้เพื่อที่เขาจะมานอนกับผู้หญิงคนเดียว มันไม่ใช่ สำหรับแฟนยายแอร์เด้ออันอื่นค่อยไม่รู้แล้วอันนี้ทีนี้ค่อยตัดมากรณีค่อยเด้อ ค่อยตัดมากรณีข่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อแล้วที่นี่ว่าแต่ค่อยตามความคิดข่อยเด้อตอนแรกอะ ว่าเขาจะไปซื้อตั๋วเครื่องบินจองโรงแรมนั่นนี่ค่ากินอยู่เขา2 อาทิตย์คือซึ่งแฟนมาหาครั้งแรกแฟนไม่ได้ไปหาใครเลยนะคะ แฟนมาหาเราเลย ถึงแบบเราก็ดูวันที่เขามาพาสปอร์ตไปกลับนี่ก็คือแบบสแตมป์ตรงวันที่เข้าวันที่ออกอันนี้ของแฟนค่อยนะ ของคนอื่นค่อยไม่รู้นะ ค่ะ ถ้าเราจะคิดว่าเขาจะทั้งค่าเครื่องบิน ค่ากินค่าอยู่ค่าโรงแรม หมดเป็นแสนเพื่อที่จะมานอนกับผู้หญิงคนหนึ่ง มันบ่แม่นแล้วพี่น้อง เขาอยู่เมืองนอก เขาอยากนอนกับผู้หญิงเอเชียมันมีค่ะ เขามีแบบ เขามีซ่องโสเภณีเอาพูดง่ายๆค่อยไม่รู้คำศัพท์อะไรแหละก็คือแบบมันถูกกฎหมายบ้านเขาอะ การค้าประเวณีบ้านเขาถูกกฎหมายนะคะ เขาไปซื้อกินได้ มันไม่เสียหลายแสนด้วยซ้ำนะ ไม่ได้เสียหลายแสนด้วยซ้ำเข้าไปนั่นก็ได้ถูกไหม อันนี้คือที่เรามาเนี่ยเขามีความรักกับเราเราพร้อมไม่พร้อมเรานอนไม่นอนก็เป็นเรื่องของเราแล้วทีนี้ แต่อย่ามาคิดว่าถ้ามามันต้องมานอนในเมื่อเจ้าอะใหญ่แล้ว ซึ่งตอนนั้นยายแอร์30กว่า เจ้าข่อยจะนอน มันก็เป็นอย่างว่าแต่ข่อยรับผิดชอบชีวิตข่อยได้เข้าใจไหมคะ เรารับผิดชอบชีวิตเราได้เราเนี่ยมาผู้ชายคนนี้เราดูผู้ชายคนนี้แล้วว่าถ้าเกิดเราต้องยอมรับผลกระทบตามมานะว่าถ้าเกิดผู้ชายเขาไม่เอาเรา มันก็เสี่ยงมันก็วัดดวงหมด แต่ว่าค่อยโชคดีที่ว่า แฟนค่อยเนี่ยเป็นฝรั่งคนแรกที่มาหาค่อย แล้วค่อยก็ได้มาอยู่ด้วยกันจนทุกวันนี้ อันนี้มันไม่ทุกคนแต่ค่อยเนี่ยเป็นเคสที่แบบว่าวาสนาดีไง ผู้ชายคนเดียวคนแรกของค่อยเลยฝรั่งค่อยก็ได้มาอยู่ด้วยกันนั่นแหละ นั่นแหละ แล้ว แล้วทีนี้ว่าเราไม่ต้องคิดอันอื่น ก็เหมือนที่ค่อยบอก เรามีความรับผิดชอบของเราเรามีชอบของเราเราจะมีเซ็กมีอะไรกัน เราจะนอนด้วยกันเราก็รู้จักป้องกัน เพราะเราโตแล้ว เราไม่รู้จักเขา เขาไม่รู้จักเราเนาะ เราก็ป้องกันไป จนกว่าเราจะแน่ใจซึ่งกันและกันนั่นแหละเราถึงไม่นั่นเนาะ อยู่เป็นผัวเป็นเมียกันแล้ว เราถึงไปตรวจไปอะไรกัน เออ ฉันไม่มีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เธอไม่มีอะไรก็ค่อยว่ากันนะคะงั้นไม่ต้องไปกลัว ว่าฝรั่งมาหานี่ฉันต้องมีเซ็กกับฝรั่งไหมมันขึ้นอยู่กับความพร้อมของคุณทั้งสองคน ของเรากับฝรั่งว่าเราพร้อมไหมฝรั่งเขาไม่ข่มขืนเขาไม่บังคับเรานะคะ ถ้าเราไม่มีไม่อะไรกับเขาสมมุติว่าเขามาหาเราครั้งแรกเขามาหาเรานี่เขามาจากต่างประเทศมาหาเรานี่ ถ้าเราไม่อยากมีกับเขาเราคุยก่อนก็ได้ เราคุยก่อนกับเขาก็ได้เปิดใจเลย คุณไม่ต้องไปกลัวหรอกว่า ถ้าเราไม่มีเราจะไม่ได้ฝรั่งคนนี้ ถ้าเกิดเราไม่นอนกับเขาเราจะไม่ได้ฝรั่งคนนี้ เราคุยกันตั้งแต่ตอนเขามาเลยตอนที่เราคือแบบเหมือนอย่างของค่อยเจอทางเว็บเดทก็คุยกันว่า มาเนี่ยถ้ายังไม่พร้อมก็บอกว่าฉันยังไม่พร้อมนะแล้วก็ไม่ต้องขึ้นไปหาเขาถึงห้องเด้อถ้าไม่อยากมีกับเขาน่ะ ก็คือมันสุ่มเสี่ยงไง ถ้าไม่อยากมีอะไรกันก็ไม่ต้องไปหา แต่ถ้าเจ้าพร้อมเจ้าโอเค เจ้ารับได้ผลกระทบที่จะตามมาว่าเขาจะเอาหรือไม่เอาเจ้า มันก็เจ้าก็ขึ้นไปหาห้องเขาได้ เพราะว่าผู้หญิงกับผู้ชายเนาะมันอยู่ด้วยกันสองคนมันก็สุ่มเสี่ยงอยู่ แต่ว่าก็นั่นแหละ ก็ต้องไม่เสี่ยงก็ไม่ได้นะก็เราลองดูว่าถ้าแบบว่าเอายังไม่แน่ใจเท่าไหร่ก็ที่ว่าไปหาเขาถ้าไปหาเขาที่โรงแรมก็รอเขาที่ล็อบบี้แล้วก็ลงมาแล้วก็ไปดินเนอร์ไปเดทกันในที่นั้นแล้วเวลากลับก็เราก็กลับก่อนก็เขาก็แยกใครแยกมันไม่ต้องไปหาเขาที่ห้อง ก็แค่นั้นเนาะค่อยฝากไว้เด้อโตแล้วก็ดูแลรับผิดชอบชีวิต